สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ ช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในช่วงเช้าของเรานะครับ ก็มาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วพี่นะสำหรับในช่วงเช้านะครับในเช้านี้ก็จัดให้เลยดีกว่าพี่นะครับหนึ่งชุดแบบเต็มระบบจบที่นี่ที่เดียวนะครับมีพระอะไรโดดเด่นบ้างนะครับพี่ๆลองเข้ามารับชมดูก่อนนะครับหน้าพระสวยๆแบบนี้นะครับไม่ได้มีบ่อยๆนะครับมาลองรับชมไปพร้อมกันนะครับเขารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอ มาเดี๋ยวผมเริ่มให้แล้วกันพี่นะครับรายการแรกนะครับรายการแรกนะพี่นะครับพี่ดูเหรียญเนี่ย ผิวโคตรเดิมเลยพี่นะครับได้มาเดิมๆเลยพี่ดูพื้นผิวเหรียญเนี่ยดูเขาแขวนดูเขาใช้เนี่ยคราบเหือยังติดอยู่เนี่ย เห็นไหมเนี่ยดูเขาแขวนดูเขาใช้คราบเหือยังติดอยู่เลยพี่นะครับเขาเรียกว่าเหรียญโบสถ์ลั่นนะหลวงพ่อแดงนะ นะครับพ่อแดงวัดเขาไม่ได้อีกครับพี่ นี่เจาะเดิมดูตัวตัดเนี่ย ตัวตัดเดิมเจาะเดิม เห็นไหมตัวตัดเดิมเจาะเดิมเหรียญไม่มีบวมครับพี่ดูได้เลยเนี่ยเหรียญไม่มีบวมนะครับตัวตัดเดิมเจาะเดิมเอา500 บาทนะครับรายการแรกนะครับหลวงพ่อแดงนะพ่อแดงแล้วก็ถ้ำเสือ เนื้อสวยนะครับถ้ำเสือเนื้อสวยด้านหลังนี่ดูง่ายพลิกหลังมาดูง่ายเลยพี่นะครับนะผมชอบเนื้อแบบนี้ด้วยนะด้านหลังคล้ายๆโพรงปวกนะครับนะด้านหลังคล้ายๆโพรงปวกพี่นะครับถ้ำเสือนะ300ถ้ำเสือเอา300 บาทนะครับพลิกด้านหลังไปคล้ายคล้ายๆโพรงปวกผมจัดให้เลยพี่นะครับชีราชใบเสมาดูเนื้อเนี่ย ไม่ใช่แบบทั่วๆไปครับดูเนื้อได้นะชีราชใบเสมานะ เนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติเลยพี่นะครับอันนี้เป็นหลังเรียบ ดูไข่ดิดูไข่ดูธรรมชาตินะครับพี่จ๋าดูไข่ดูธรรมชาติได้นะครับอันนี้ในช่วงเช้านะครับผมเรามาจัดโปรโมชั่นกันดูเนื้อดิแม้ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงชีราชใบเสมาเป็นพระที่น่าใช้ นะครับเป็นพระที่น่าใช้เลยล่ะ เอา500ชีราชใบเสมานะ500 บาทนะครับ องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับไก่หางพวงโอ้โหแขวนใช้แขวนช้ำแขวนจริงครับพี่ นะครับพี่จ๋าแขวนใช้แขวนช้ำและแขวนจริงครับพี่ เห็นไหม เนี่ยแขวนใช้แขวนช้ำและแขวนจริงนะครับ ไม่ใช่อิงนิยายครับพี่นะเดี๋ยวแกะดูว่ามีอุดไหม นะครับเดี๋ยวผมแกะดูเลยดีกว่ามีอุดไหมนะครับพี่ๆจะได้เห็นไปพร้อมกันนะครับเห็นแบบพร้อมผมนี่แหละพี่นะครับนะเราร่วมรุ้นและร่วมสนุกไปพร้อมกันนะครับโหนี่ขออนุญาตงัดสักครู่เดียวพี่นะครับขออนุญาตงัดสักครู่เดียวครับพี่ งัดยากนะครับแล้วพี่จ๋างัดยากครับพี่ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่เดียวนะ โอ้โหพี่เอ้ยเนี่ย นี่ดูเนื้อเนี่ย โหพี่ได้เดิมแน่นอนครับอุดยังอยู่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอุดยังอยู่นะ เห็นไหมอุดยังอยู่นะนะครับเดิมมากอันนี้อยู่ในกรอบเนี่ย โหไก่พี่ดูเส้นเป็นเส้นเลยเนี่ยเห็นไหมดูเส้นเนี่ยเส้นเนี่ย เอา500 บาทนะครับไก่ ขออนุญาตใส่กรอบไปที่หลัง500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็เหรียญ ซึ่งบางทีผมไม่ได้เหรียญมาได้พี่นะนะครับซึ่งเป็นเหรียญของหลวงพ่อทบแม่เสียงนกเป็นไงพี่นะครับช่วงเช้าๆนะครับเสียงนก นะครับอันนี้ก็จะเป็น จริงๆเลยอันนี้น่าจะประมาณแบบเขาเรียกว่านะหลวงพ่อทบนะครับแล้วหลวงพ่อทบด้านหลังเป็นหลวงพ่อแก้วนะครับเหรียญเดิมเลยพี่เหรียญแท้เลยเนี่ย เห็นไหมเหรียญเดิมเหรียญแท้ดูง่าย เอา300 บาทนะครับ เราไม่ได้เหรียญพ่อพรหมพี่นะครับนี่พ่อพรหมนี่ก็แท้ดูง่ายไหมเหรียญกลมคือส่วนมากนะครับนะเหรียญที่ได้มาช่วงเช้านะพี่ดูดินะเหรียญจะผ่านการใช้งานนะครับวัดช่องแคนะครับนี่เป็นวัดช่องแคนะครับเหรียญก็อาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างพอสมควรนะ300 บาท นะครับ300 บาทครับพี่นะพระพรหมวัดช่องแคนะครับก็เป็นพระที่เนื้อสวย นะครับเนื้อสวยเนื้อเดิมครับพี่นะครับส่วนอันนี้ผมให้คู่เลยนะ ไหนๆก็มาคู่แล้วพี่อันนี้เป็น วัดริงขบ เนื้อดินสวยดูง่ายเนี่ย นะครับเนี่ยดูดิเบสิกเลยเนี่ยสวยแบบดูง่ายๆนะอันนี้ก็เดิมดีพี่นะครับแต่อุดเนี่ยด้วยไหมดินกรองเห็นไหมนะเม็ดกรวดเท่าเลยไหมแต่อุดหลุดไปพี่ผงหลุด นะผงหลุดก็ผมให้ราคาเบาอ่ะเอาไว้คู่ละ300องค์ละ150 บาทใช่ไหมคู่ละ300 บาทนะให้ยกถุงเลยเอาไป300แบ่งให้พี่ครับยามเช้า นะครับแบ่งปันกันไปพี่นะครับในยามเช้านะครับแล้วก็หล่อโบราณเนี่ยพี่นะต้องเป็นหลวงพ่อน้อย นับคอน้ำเต้านะครับคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยครับพี่ เนี่ยรอยประกบชัดเจน นะครับรอยช่อด้านบนเห็นไหมรอยช่อแปมแปมปิมปิมปุ่มปุ่มเนี่ยนะครับแปมแปมปิมปิมปุ่มปุ่มเนี่ย300 บาท พ่อน้อยคอน้ำเต้าเอาไป300 300แล้วก็มเหสวนนะครับมเหสวนนะครับแหม สุดยอดเนี่ยดูเนื้อเนี่ย มีผดแดงๆขึ้นมาด้วยนะอันนี้มเหสวนพิมพ์เล็ก น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วสีแดงพี่แล้วแดงแบบนี้แดงดูง่ายเขาเรียกว่าแดงดูง่ายสบายตา เอา500 บาทนะครับแดงดูง่าย แล้วก็ช้างครับพี่นะอันนี้เป็นเทวรูปเลยนะครับองค์นี้จะเป็นของจริงๆอ่ะเป็นของหลวงพ่อจริงๆผมดูเป็นหลวงพ่อกึ่นนะพ่อกึ่นวัดดอนพี่แนวเขาสร้างพระพิฆเนศอยู่แล้วเขาจะสไตล์นี้อยู่แล้วพี่แนวแล้วน่าจะสร้างน้อย ซึ่งไม่ได้มีให้หมุนเวียนนะเนี่ย เขาชื่นชอบสไตล์พระพิฆเนศอยู่แล้วพี่พ่อกึ่นวัดดอนนะครับเขาจะมีพระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับอันนี้เป็นรูปทรงพระกิ่งนะ ส่วนตัวดูเป็นหลวงพ่อกึ่นนะแต่ถ้าใครจะดูแตกต่างก็ได้พี่แล้วพระได้เดิมมากได้เดิมได้ธรรมชาติเอา900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็เหรียญ อันนี้เป็นหลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะคือเหรียญเขาอะนะครับนะขึ้นจ้ำแดงขึ้นคาบแดงเลยพี่นะครับเหรียญเขานะนี่คือได้เก็บมาเดิมๆเก็บมาแบบนี้เลยพี่เนี่ยพี่ดูเนื้อด้านหลังเลย เห็นไหมเป็นละอองเลยเนี่ยนี่ดูเนี่ยเห็นไหมรอยปั๊มรอยตัดคือทุกๆอย่างนะครับแล้วสมบูรณ์แบบของพี่เหรียญนี้นะเอา300 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อกันนะครับลีลาหลวงพ่อโหนง นะครับพระลีลาหลวงพ่อโหนงครับพี่วัดคลองประดันนะนะครับหลวงพ่อโหนงหลวงพ่อโหนงนี่ก็เนื้อสวย เห็นไหมหลวงพ่อโหนงก็เนื้อสวยเนื้อเดิมมาพี่ เห็นไหมเราพี่นะเนื้อสวยเนื้อเดิมผมบอกแล้วเนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาตินะครับหลวงพ่อโหนงนะพ่อโหนงเอา300พ่อโหนง300แล้วก็องค์นี้ อันนี้จริงๆเป็นของหลวงปู่อิ่มครับพี่เป็นพิมพ์แม่นางกวักนะครับสองหน้าหล่อโบราณนี่ เห็นไหมสองหน้าหล่อโบราณผมเอา300 บาทนะครับสองหน้านะหล่อโบราณนะ300สองหน้าหล่อโบราณ300นะครับเชื้อราอินโดจีนนะครับซึ่งพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบพิมพ์ต้อใช่ไหมเนี่ยน่าจะเป็นพิมพ์ต้อต้อบัวขีดไหมหล่อโบราณเลยพี่นี่ดูโค้ดไหม นี่พี่ดูโค้ดไหมเนี่ยเอาแบบจ่าๆเลยเนี่ยนี่ดูโค้ดเนี่ย นี่พี่ดูโค้ดในร่องโค้ดมีเส้นวิ่งได้ไหมเห็นเส้นขนแมวไหมเห็นในร่องโค้ดไหมเอาจัดดีพี่300เท่านั้นนะครับมาลองดูสิพี่นะครับดูที่ใครไวใครได้พี่เหลืองอมเขียวชัดๆเลยเนี่ยโอ้เหลืองอมเขียวเลยพี่นะครับเนื้ออินโดจีนเลย ผมเอา300นี่เป็นไงนะครับเป็นไงไม่ต้องหรอก3,000 3,300พอเช้าๆนะครับสะกิดหน่อยสะกิดหน่อยนะครับไป ต่อเนื่องครับพี่ เฮ้ยองค์นี้สวยนะนะครับองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระปิตาเนื้อสำริดนะ นะครับเป็นยันยุ่งครับพี่หลวงพ่อทับวัดทองนะล้วงในเห็นไหมนะวัดหนังล้วงนอกวัดทองล้วงในนะครับเห็นไหมล้วงด้านในเนี่ยเห็นไหมวัดทองนะครับคาบเบ้าเดิมเลยเอา300เป็นไงกระชากไปอีกหนึ่งที300 บาทนะครับ แม่มันต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้สินะครับไปต่อแต่พระมีไม่เยอะนะแต่แบบโอ้โหลีลาเนาะ <laughs> นะครับลีลาไม่จบสักทีมาต่อเนื่องกับพี่นะครับองค์นี้นะ นี่ดูนี่ดูพระเปิมนี่พระเปิมนี่ส่วนตัวนะส่วนตัวต้องแก่งไว้ก่อนนะครับโหพระต้องอายุเป็นพันปีป่ะใช่ไหมพระเปิมเนี่ยนะครับ800 ปีหรือเท่าไหร่นะประมาณนั้นแหละในโซนนู้นแหละนะครับพระคง เป็นพระที่อายุมากที่สุดใช่ไหม 1,200 ปีใช่ไหมพระคงเนี่ยพี่ลองดูแล้วกันนะไปลองอ่านประวัติอ่านผิดอ่านถูกเดี๋ยวมานั่งขำก็อีกเอา300พอแกร่งจริงนะครับแกร่งจริงและเก่าจริงนะครับอันนี้สวยวะพี่นะจริงๆประหลอดอันนี้สวยมากนะครับเพราะว่าเป็นวัดปากคลองเนื้อตะกั่วนะครับไม่รู้ว่าปากคลองหรือจะออกส้มเสี้ยวหัวอาหาดหรือจะที่ไหนก็ได้ครับพี่ถ้าประหลอดแบบนี้หลังลายผ้าเดิมๆแบบนี้นะเอาไป500ได้สวยแน่นอนการันตีความสวยให้นะครับพระกิ่งใหญ่ได้ไหมอีกองค์นึง เนี่ย เป็นไงนะครับนะรั่นเป็นระฆังเลยพี่แทบแสบแก้วหูนะครับผมบอกคำเดียวเลยว่าเนื้อองค์นี้หล่อโบราณได้ชัดเจนมาก นะครับเนื้อองค์นี้นะหล่อโบราณได้ชัดเจนมากคือถ้ามาแบบนี้นะถ้าบอกว่าหล่อเก๊ก็ไม่ต้องมีแล้วนะพระหล่อนะครับสวยเดิมธรรมชาติแล้วดูเนี่ย คือเนี่ยส่องไปเนี่ยนะสำหรับคนที่ชื่นชอบพระโลหะหรือเป็นพระหล่อโบราณเข้าใจทันทีนะครับซึ่งผมจะเงียบเป็นใบ้เองได้เลยเนี่ยเข้าใจนะครับยังไงก็เข้าใจอยู่แล้วเนี่ยวิธีการหล่อโบราณนะครับทุกคนต่างซึมซับต่างเข้าใจกันอยู่แล้วเอา500 บาทพระกิ่งใหญ่สวยเลยพี่ ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาเรียกชื่อเรียกว่าอะไรนะโหพระกิ่งก็สร้างหลายวาระเหลือเกินนะครับขับไม่ทันเลยผมอะนะครับขับไม่ทันเลยแล้วก็องค์นี้เนื้อสวย หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนิยมเอด้วยเนี่ยเขาดูเนี่ยสังเกตจากการสอดจีวรขั้นจีวรที่พาดเห็นไหมเนี่ยนะแม้พาดเป็นชั้นชั้นชั้นเป็นร่อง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 เนื้อสวยเห็นไหมเนี่ยครับนี่คือรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานนะ นะครับนี่ช่อเดิมไหมช่อจะไม่มีรอยตะไบที่แบบว่าใหม่ๆแล้วอ่ะตะไบสดไม่เอาแล้ว900พี่นะครับเชื่อผมไม่มีแล้วนะครับหลักพันอย่างเดียวนะครับนะครับนะถ้าอยู่ในช่วงไคลแม็กซ์นี่หลักพันอย่างเดียวนะครับองค์นี้นี่เป็น ผมดูว่าเป็นเนื้อแบบผงคุกรักแบบ แห้งนะแบบอาจจะผสมผงยาว่านยาอะไรอย่างนี้ไหมมันมีความเบาแล้วมันมีความแห้งแล้วมีความย่นนะย่นเป็นหนังช้างองค์นี้นะครับสีผิวคล้ายๆหนังช้างเลยพี่เคยหนังช้างไหมเคยให้กล้วยให้อ้อยกันไหมในครับนี่อย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยนะเอา500นะครับเป็นพระปิตาวัดปากทะเลนะครับผมเอา500 บาทนะครับแล้วก็ โอ้ใส่กันให้แหลกแจกสะบัดนะครับไม่ยุบสักทีเลยพระเนี่ยนะครับดูนี่องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับเป็นของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่เนื้อนี่คราบอันนี้แช่น้ำมนต์นะ พี่พระผงรูปเหมือนนี่หลวงพ่อพรหมนี่แช่น้ำมนต์นะครับนี่เป็นคราบร่องรอยจ้ำในการแช่น้ำมนต์นะ คราบร่องรอยจ้ำในการแช่น้ำมนต์นะครับเป็นพระสมเด็จหลังรูปเหมือน เนื้อผงพุทธคุณ โอ้พระอย่างเดิมอ่ะ300ป่ะ หลวงพ่อพรหมเช้าๆเลยนี่มี2องค์ด้วยเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับอันนี้เป็นหลังปั๊มตายางนะครับอันนี้เป็นหลังปั๊มตายคือเนี่ยแท้ดูง่ายทั้งคู่ นะครับพี่ๆแท้ดูง่ายทั้งคู่เนี่ย โอ้โหเนื้อผงพุทธคุณแบบเนี้ยเนี่ยมันจะเก๊ให้รู้ไปดิ300ไปเนี่ยเอาคู่กันไปเลยเนี่ยนะครับนะองค์ละ300นะครับบอกเลยว่าเร้าใจสุดๆนะครับ เอาองค์ต่อไปครับพี่นะครับเหรียญเสมานะครับหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้อาจจะออกวัดเขาเรียกนะ วัดเอี่ยมปะน่าจะแบบนี้พี่ใช่วัดเอี่ยมไหมไม่รู้จะเป็นบล็อกอะไรนะแต่ผมดูท่าแล้วพระไม่เก๊เนี่ยดูท่าแล้วพระไม่เก๊เนี่ยพี่ดูเส้นขนแมวเนี่ย โอ้โหวิ่งพรึบพรับเลยไหมผมเอาสัก500แล้วกันพี่เอาพุทธคุณหลวงปู่ทวดไปคุ้มครองนะครับสุดยอดเลยครับพี่พุทธคุณนะ500 บาทนะครับมเหสวน นะครับมเหสวนหรือมเหสีนะครับมเหสวนนะพี่นะครับสวยเลยดูเนื้อดินะครับพี่ลองดูเนื้อดิ โอ้เป็นไงสวยไหม สวยเดิมนะครับนะสวยเดิมและธรรมชาติซะด้วยนะครับสำหรับองค์นี้ผ่านการใช้งานอย่างชัดเจนพี่ คือถ้าพี่ๆท่านใดที่อยากเอาไปใช้งานนะ นะครับผมก็แนะนำเลยเพราะว่าพระมันได้ใช้แบบธรรมชาติมาไง พระได้ใช้แบบธรรมชาติแบบผ่านพุทธคุณนะแบบผ่านประสบการณ์แน่นอนเราเนี่ยเอา900พี่ นะครับมเหสวนนะนะครับมเหสวนนะ900 บาทนะครับ ต่อไปครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่านะครับ ไอ้นี้ปู่สุขนะครับพิมพ์คู่นะจะเรียกว่าพายคู่นะพิมพ์คู่ดีกว่า นี่ดูรอยตะไบเนี่ยตะไบเดิม นะครับเห็นไหมปู่สุขปากคลองมะขามเท่าผมเอา500 บาทนะครับปู่สุขนะปู่สุขแล้วก็องค์นี้ครับพี่แล้วองค์นี้จะเป็นวัดปากทะเลพิมพ์เล็กโอ้โหพี่ดูเนื้อดิเน่ดูเนื้อเนี่ยดูเม็ดมวลสารความแกร่งความแห้งความเก่าเนื้อผงคุกรักจุ่มรักครับพี่ นะครับเนื้อผงคุกรักจุ่มรักครับพี่900 บาท นะครับ900 บาทสีพึ่งหลวงพ่อทาบครับพี่วัดกระบอกขึ้นพึ่งแนวสีพึ่งนะหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งอันนี้เขียวอมลอมนะครับเขียวอมลอมนะครับมา ลองดูแล้วกันพี่นะครับสวยเดิมธรรมชาติ เอา500 บาทนะครับเขียวอมลอมนะเอา500 บาทนะครับแล้วก็ องค์นี้พี่สำหรับองค์นี้จะเป็นนะครับนะโอ้โหคมสักขนาดนี้บล็อกอะไรเนี่ยบล็อกทรงผมหรือว่าหรือบล็อกอะไรเนี่ย พี่ยังรู้นะครับเป็นเหรียญปลอดภัยนะครับหลวงพ่อสว่าง นะครับเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างผมเอา ปี10ด้วยเอา500เนี่ยบล็อกอะไรพี่บล็อกหน้าผากหรือบล็อกทรงผมบล็อกอะไรโอ้ยมีหลายบล็อกนะครับเอา500 บาทนะครับหลวงพ่อสว่าง หัวไม่ขีดนะครับหลวงพ่อทบอันนี้เป็นหัวไม่ขีดนะหัวไม่ขีดหลวงพ่อทบเอา300พระเดิมจริงพระเดิมพระธรรมชาติเลย300 บาทนะครับหัวไม่ขีดหัวไม่ขีดแล้วก็แร่บางไผ่พี่เนี่ยพระปิตาครับแร่บางไผ่อันนี้อาจจะเป็นหลวงพ่อเกิดบางเดื่อนะครับหลวงพ่อเกิดบางเดื่อพี่พระปิตาแร่บางไผ่นะ สวยเดิมธรรมชาติ แร่บางไผ่ บางไผ่เอา900พี่ โอ้พี่ถ้าอย่างนี้ไม่ชัดเจนไม่รู้จะพูดอะไรแล้วพี่บางไผ่นะ900 บาทนะครับเป็นอาจจะเป็นพ่อเกิดหรือเป็นปู่จันทร์วัดโมรีนะครับ องค์ต่อไปก็พี่แนวชีราหลวงพ่ออุยนะครับอันนี้จะเป็นของสุโขทัยไหมนะครับแนวรอยช่อเดิมมากนี่ ช่อเดิม หลังนี่ดูหลังนี่หลังพุนเลยไหม เห็นไหมหลังนี่พุนเลยไหม โอ้โหไง เอา300ชีราชนะครับชีราช300 บาทนะครับโอ้โหคันมือเลยเป็นไงราคา300ปุ๊บคันมือเลยพี่นี่ครับโอ้โหพี่เฮ้ยราคานี้ไปหาที่ไหนอ่ะอันนี้จะเป็นปีรันเปลวเพลิงนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อผงหลวงพ่อจงพี่กำแพงแก้ว คู่นี้นะไม่ต้องอะไรมากมายหรอกเอาไป300คู่นี้นะ300 บาทนะครับสั้นๆไปเลยพี่ นะครับสั้นๆง่ายๆได้ใจความเลยดิดูพายคู่เนี่ยดูวินเทจเนี่ยแค่วินเทจนี่ก็กินราคาไปประมาณ500แล้วนะครับแค่วินเทจนะก็กินราคาไปประมาณ500แล้วนะครับสำหรับวินเทจเดิมๆแบบเนี้ย นี่ดูเนื้อเนี่ย สำหรับวินเทจที่เดิมๆแบบเนี้ยนะโอ้ยสุดยอด อันนี้เขาเรียกลั่นในกรอบนะครับที่เขาเรียกนะลั่นในกรอบนะไม่ได้ลั่นนอกนะลั่นในกรอบเลย พระแบบ ขุนแผนพายคู่บ้านกลางนะครับนี่คือความคลาสสิกนะครับซึ่งหาไม่ได้แล้ว นี่คือความคลาสสิกของบ้านกลางพายคู่ครับพี่ซึ่งหาดูไม่ได้แล้วนะครับส่วนมากก็จะแกะกันหมดอันนี้คือเขาเรียกโบราณเดิมๆจริงๆเนี่ย เอา900 บาทนะครับอนุรักษ์ไว้พี่นะครับอนุรักษ์ไว้เถอะพี่ไม่มีอีกแล้ว แล้วก็ผงสุพรรณนะครับผงสุพรรณตรงนี้สวยโหดเดิมธรรมชาติ เอา300พระผงสุพรรณนี่อยู่ในกรอบสแตนเลสเดิมๆเลยนะ300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็พระชัยครับพี่นะครับพระชัยหัวงิ้วพระเดิมเสกพี่ดูเนื้อดิดูเนื้อดูคราบดูร่องรอยไหมนี่คือหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับพระชัยนะ ถ้าใครอยากได้นี่รอยจานด้วยเอา500 บาทพระชัยหัวงิ้วเอาไป500 บาทนะครับหัวงิ้วพ่อเดิมนะครับชีราใบเสมาอีกองค์นึง นะครับองค์นี้จะเป็นฐานเตี้ยนะชีราใบเสมานะฐานเตี้ยดูดิ ฐานเตี้ยพี่เนื้อชินเงิน โอ้โหไง300 บาทนะครับใส่เข้าไปเช้าๆ300 บาทนะครับปิดตาครับพี่นะครับปิดตานี้จะเป็นหอจันเปิง ปิดตาจันเปิงครับพี่นะครับเนื้อแบบนี้เนื้อสวยหลังนี่ย่นเลยพี่เนี่ยเนื้อสวยหลังย่นเลยพี่นะครับพระปิดตาจันเปิง จันเปิงผมเอา500 บาท นะครับจันเปิงแล้วก็องค์นี้เป็นพระเจ้าห้าพระองค์ครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินบางคลาน นะครับพระเจ้า5พระองค์ครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับยอดนิยมอยู่แล้วสำหรับ5พระองค์นะเนี่ยดูเนื้อดูพิมพ์ดูฟอร์มเลยยอดนิยมอยู่แล้ว300 บาทนะครับยอดนิยมก็เอาแค่นี้พอนะครับยอดนิยมก็เอาแค่นี้พอนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อพรหมคมกิ๊บเลยพี่นะครับหลวงพ่อพรหมนะดูด้านหลังได้ดูตัวยันเส้นสายลายยันรอยเจาะรอยปี้รอยเดิมรอยธรรมชาติ300 บาท นะครับหลวงปู่ยิ้มพิมพ์อุ้มทองนะครับหลวงปู่ยิ้มดูเนื้อเลยดูความเก่าดูความแห้ง นะครับหลวงปู่ยิ้มนะพี่ดูความเก่าดูความแห้งดูเนื้อได้ อันนี้สวยใช่ไหมอันนี้ได้สวยได้เดิมและได้ธรรมชาติ เอา อันนี้องค์นี้นะ เอา500 บาทนะครับหลวงปู่ยิ้ม นะครับหลวงปู่ยิ้มแล้วก็องค์นี้ องค์นี้นะพี่ทับเป็นเหรียญของหลวงพ่อเต๋พี่นะครับพ่อเต๋คงทองนะ สามง่ามเลยเดิมๆพี่อันนี้เหรียญเดิมแน่เลี่ยมเงินด้วยเลี่ยมเงินพับหลังนะไม่ได้เป็นตลับเงินหนาปึ๊กเลยเนี่ย เลี่ยมเงินพับหลังด้วยนะครับเหรียญหลวงพ่อเต๋ครับพี่ นะครับเหรียญหลวงพ่อเต๋ โอ้โหพระสีมาปี18เอา900 บาทขอราคาเดียวใครไวใครได้พร้อมเลี่ยมเงินนะเหรียญแท้ดูง่ายพี่นี่ ดูคางดูจมูกดูปากดูเส้นคอโอ้โหอย่างพี่900 บาทราคานี้นะ เช้าเช้าเลยพี่แบ่งให้เนี่ยเช้าเช้าเลยพี่แบ่งให้แล้วก็องค์นี้เป็นอกคุดครับพี่นี่ครับอกคุดนี่เนื้อเดิมเลยพี่นะบางขุนพรหมพิมพ์อกคุด โอ้โหพี่ดูดินี่คือบางขุนพรหมนะพี่นะกุเก่าอกคุด โอ้ยพี่ต้องจัดแล้วนะราคานี้นะพี่ต้องจัดแล้วนะ เอา500 บาท อกคุดครับพี่ไม่มีแล้วพี่ราคา500นะครับโหหาที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยหาที่ไหนแล้วพี่อกคุดเนี่ย ดูดิบางขุนพรหมจ๋าๆด้วยฮะ ราคา500พี่นะครับนะจริงๆเลยรอบบ่ายนี้เปิดท่วมเลยนะเปิดเอาท่วมกันเลยนะแล้วก็องค์นี้พี่นะชีราชนี่ได้เป็นของวัดศรีสวรรค์ไหมนี่ชีราชนะพี่นะ หล่อโบราณนะพี่วัดศรีสวรรค์นะครับปู่สุขเสกนะ โอ้โหพี่ดูรอยหล่อรอยเก็บงานด้านหลังนี่นะครับเดือดเป็นระฆังหลังค้อนเลยเดือดเป็นระฆังหลังค้อนเลยพี่ดูเนื้อดิ เอา500 บาท นะครับอันนี้เป็นระฆังหลังค้อนเลยนะ เอาไป500 บาท นะครับ500 บาทแล้วก็สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนี่แบบเขาเรียกว่าแตกรายงานนะครับเพราะเนื้อแตกรายงานเลยพี่ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะโอ้โหเนื้อปูตายรอยหนอนด้นรอยการเซ็ตตัวเม็ดมวลสารที่หลุดล่อนนะครับความเก่าความก่อนหลุดล่อนออกไปนะครับโดยธรรมชาติด้านข้างครับพี่รอยสับรอยตัดนะครับด้านหลังมีความใสแก่งเก่าหนึกและนุ่ม เห็นไหมหลังกระดานแบบผิวๆด้วย คือแบบมันไม่ค่อยมีแล้วดูดิพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง300 บาทนะครับเอาราคาอยากขายนี่แหละนะครับอันนี้จะเป็นลูกอมหลวงพ่อทองนะพ่อทองเขากบนครสวรรค์ครับพี่นะครับนะเป็นลูกอมเล่นแร่แปรธาตุนะ หายากนี่ตัวจริงนะครับลูกอมหลวงพ่อทองวัดเขากบนครสวรรค์ครับพี่ พิมพ์เข้ามาดูใน Google ได้พี่รับประกันเลยพิมพ์เข้ามาดูใน Google ได้เอา900 บาทนะครับด้านหลังไม่เห็นนะด้านหลังเขาเลี่ยมไว้ แล้วก็น้ำเต้า ผมเต่าหลวงพ่อสดครับพี่นะครับด้านในนะพี่นะผมส่องให้เนี่ยนะด้านในก็หลวงพ่อนั่งอยู่บนโต๊ะหมู่ครับพี่เขียนว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำนะครับเขาเขียนว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำภาพขาวดำครับพี่นะครับแล้วพี่ดูนะพลาสติกดูการเลี่ยมนี่คือเลี่ยมเดิมนะ พลาสติกแล้วพี่ดูการเลี่ยมนี่คือเลี่ยมเดิมนะครับเอา900 บาทนะครับคือหลวงพ่อนั่งอยู่บนโต๊ะหมู่พี่ภาพขาวดำแล้วเขียนว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำเอา900 บาทนะครับองค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อหลวงพ่อทับวัดอนงครับพี่นะครับเนื้อเมฆสิทธิ์ครับพี่นะครับเขียวเหนียวซับ นะครับพี่เขียวเหนียวซับ มันต้องแบบนี้สิพี่นะครับมันถึงจะแบบเร้าใจเอา500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็เหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญของ เหรียญหลวงพ่อเดิมพ่อคล้ายนะครับนะมีรอยจานที่สังกติจานด้านบนนะครับจานด้านบนเป็นรูปคล้ายๆดอกไม้จานด้านล่างเป็นแถว ด้านหลังครับพี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับ ฟอนต์นี้แบบสุดยอดเลยนะได้เดิมเลยเอา500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็หลวงพ่อเงินครับพี่องค์นี้แกะออกจากกรอบคราบเหือติดอยู่เลยเนี่ยนะครับพิมพ์นิยมนะดูรอยเหือเนี่ยดูคราบเหือคราบใครเนี่ย นะครับพี่ ลองดูคราบเหือคราบใคร นะครับนะลองดูคราบเหือคราบใคร นี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับดูเนื้อแล้วดูคราบเหือคราบใครนะครับเห็นไหมสวยไหมล่ะเนี่ยชอยช่อเดิมด้วย เอาไป900 บาทนะครับพ่อเงินพิมพ์นิยมนะนี่ดูหน้าดูตาดิพี่นี่ดูได้เลยเนี่ย900 บาทนะครับรายการสุดท้ายรายท้ายสุดครับพี่ วันนี้เอาเสือมาฝากนะครับเอาเสือมาฝากนี่ดูเนี่ย เนี่ยเอาเสือมาฝากเนี่ย นี่น่าจะเป็นรอยจานนะ แต่แผ่วแล้วพี่ดูเขาใช้ดิช้ำเลยพี่เอ้ยดูเนื้อดิเป็นไงเนี่ยดูรอยจานเห็นไหมตัวหน้าเห็นไหม นี่ อันนี้จะเป็นที่ไหนอะสินแบบเนี้ยอันนี้ผมไม่ตีนะดูเนี่ยดูตรงหน้าเห็นไหมเนี่ยตรงหน้าแข้งเนี่ย มีจานทุกที่พี่ นะครับพี่จ๋ามีจานทุกที่ แล้วดูเนื้อดิเนื้อเป็นเทียนเลยไหมพี่เคยเห็นเทียนไหม เนื้อเทียนเลย นะครับเนื้อยังไงอย่างนั้นเลยเนี่ยแล้วมีรอยจานเนี่ยเดิมๆเห็นไหมเนื้อเทียนเลยพี่แล้วมีรอยจานเดิมๆเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ยดูเนื้อเนี่ย นะพี่ลองดูเนื้อเนี่ย โอ้โหเนี่ย เสือเอา1,500 1,500 บาท โอ้ยไม่มีแล้วนะใครไวใครได้นะครับอันนี้ฉ่ำมากนะครับราคา1,500นี่ไม่ต้องไปหาพี่ไม่มีแน่นอนนะราคานี้นะแบ่งให้ตอนเช้า นะครับเช้านี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ